สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับนะพญาเต่าเรือนรุ่นแช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับห่อแรก3องค์นะครับ นะฮะแช่น้ำมนต์เนี่ยสร้างปี 2533 ครับนะครับ แล้วห่อนี้ล่ะจ๊ะ แช่น้ำมนต์อีกเปล่านะฮะเหมือนจะใช่เหมือนจะใช่ครับ นะ แช่น้ำมนต์ครับ แช่น้ำมนต์ครับแช่น้ำมนต์ครับ ไอ้ห่อนี้อีก3องค์ครับโอเค รุ่นนี้ดูไม่ยากครับ ดูง่ายๆครับ นะฮะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการดูนะครับ นะสอนวิธีการดูนะ แล้วก็โอ้โห พญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภครับ เนื้อทองแดงนะครับผิวน้ำมันก๊าซนะครับปี37นะครับโอเคอีก2องค์ นะครับ ห่อสุดท้ายครับ ห่อที่4โอเค รูปหล่อหลวงปู่หลิวรุ่นเปิดโลกครับปี39ครับ โอ้โห สุดๆครับ ห่อนี้มีพระเครื่องมาทั้งหมด2 4 6 8 10 12 องค์ครับมาครับมาชมพร้อมๆกันนะไล่ไปทีละรุ่นเลยนะครับไล่ไปทีละรุ่นเลย นะครับ ชุดแรกนี้คือรุ่นแช่น้ำมนต์องค์นี้เป็นบล็อกนิยมเนื้อเกินครับนี่ครับบล็อกนิยมดูยังไงนี่ครับจะมีเนื้อเกินอยู่ด้านบนนี่ครับ นะครับ มีเนื้อเกินแล้วห่วงตันก็มีห่วงเจาะก็มีนะครับ นะฮะนี่คือบล็อกนิยมเนื้อเกินครับ นะฮะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่ๆจ๋า นะฮะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับแช่น้ำมนต์นะครับจนคราบน้ำมนต์หุ้มเต็มองค์เลยนะครับดูครับจมูกโด่งสวย นิ้วเรียงครบครับตอกโค้ดคมชัดลึกครับดูไม่ยากเลยครับรุ่นนี้ดูง่ายครับโค้ดตอกคมๆนะครับเห็นไหมครับนิ้วสวยจมูกสวยนะบล็อกนิยมเนื้อเกินครับ นะรุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์เกิดแล้วมากมายครับ นะฮะปลุกเสกยาวนานกว่า1ปีครับอยู่ในโอ่งน้ำมนต์ครับ นะฮะตามประวัติของอาจารย์ห้อยอาจารย์ห้อยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หลิวอาจารย์ห้อยท่านบอกว่าท่านสร้างนะครับ ท่านสร้างเป็นผู้ริเริ่มสร้างรุ่นนี้แต่นะครับในมุมกลับกันผมก็ยังเชื่อว่านะครับณตอนที่สร้าง ในปี 2533 อาจารย์ห้อยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลิวอยู่ในวัดไร่แตงทองและหลวงปู่หลิวเป็นเจ้าอาวาส ท่านต้องร่วมนะฮะท่านต้องช่วยปลุกเสกรุ่นนี้ด้วยครับ นะครับยังไงอาจารย์ลูกศิษย์ก็ต้องพึ่งบารมีนะครับอาจารย์บ้างนะครับก็คืออาจารย์ของท่านก็คือหลวงปู่หลิวนี่แหละครับปลุกเสกบ้างนะครับนะรุ่นนี้ผมว่ากลิ่นไอของหลวงปู่หลิวนะฮะครุกรุ่นอย่างรุนแรงครับ มีพุทธคุณนะครับประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับยิงไม่เข้ารถคว่ำปลอดภัยแคล้วคลาดประสบการณ์เยอะมากครับ นะครับ นะฮะด้านหลังเป็นยันคาถาพญาเต่าเรือนแล้วก็คราบน้ำมนต์เต็มเลยครับนี่ครับ นะผิวแท้ๆของพระจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเหลืองเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งคือเนื้ออลูมิเนียมหรือเนื้อขาปินโตโบราณครับขาปินโตสมัยก่อนจะเป็นอลูมิเนียมครับ นะครับแต่จะพบเจอน้อยครับ นะจะพบเจอเยอะๆก็คือเนื้อทองฝาบาทนะครับ นะฮะสวยมากนะองค์แรกบล็อกนิยมเดี๋ยวผมจะคัดบล็อกนิยมมีกี่องค์นะครับบล็อกธรรมดามีกี่องค์นะครับ อันนี้องค์ที่สอง นะสวยมากดูครับดูนิ้วครับดูจมูกครับอันนี้ก็ บล็อกนิยมเนื้อเกินเห็นไหมครับด้านบนเนี่ยมีเนื้อเกินนะครับ นะตอบโค้ดคมชัดเห็นไหมไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นครับพระแท้จะดูง่ายครับดูง่ายสบายตาครับ นะฮะ รุ่นนี้ปลุกเสกนะในโอ่งน้ำมนต์ยาวนานครับ นะฮะยาวนานกว่า1ปีนะครับ ถึงมีคราบน้ำมนต์เกาะขนาดนี้ครับ ดูครับคราบน้ำมนต์นะครับดูจมูกโด่งนิ้วครบสวยนะครับคราบน้ำมนต์เต็มๆครับนะฮะแล้วก็ต่อโค้ดคมชัดนะครับอย่าไปล้างออกเลยครับพี่ๆจ๋าผมบอกเลยว่าอย่าล้างครับ นะฮะพุทธคุณนะครับ ขนาดน้ำมนต์ยุคใหม่นี้ยังมีคนเอาไปอาบไปอะไรกันอยู่เลยครับนี่น้ำมนต์โบราณครับนะฮะของหลวงปู่หลิวนะครับปลุกเสกผมเชื่อว่ามีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากครับรุ่นนี้นะฮะแช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับทำไมถึงเรียกว่าพิมพ์สะดุ้งกลับนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะในองค์ต่อไปนี้โอ้โหองค์นี้ก็บล็อก